เสร็จเราก็จะเลาะลงมาทางตะเข็บชายแดนเลยครับคุณแนน
อืม ค่ะ
จากโคราชก็เข้าบุรีรัมย์บุรีรัมย์ไปสุรินทร์สุรินทร์เข้าศรีสะเกษนะครับเราจะมาดูซิว่าการแสดงของแถบจังหวัดชายแดนอีสานตอนใต้เนี่ยว่ามันจะมีการแสดงประเภทอะไรบ้าง
บุรีรัมย์ เรามาให้คำอธิบายกับท่านผู้ชมกับน้องๆเนี่ยที่เป็นเยาวชนในวันนี้เนี่ยนะคะที่มาเนี่ย นักคราอีสานใต้เนี่ย
ครับ
ทำไมส่วนใหญ่ชื่อชุดการแสดงเนี่ย อีสานใต้นี่คือเขมรใช่ไหม
เป็นชื่อเฉพาะใช่ครับเป็นชื่อเฉพาะเลย
ใช่ไหมคะเป็นเขมรเพราะว่าเราได้รับวัฒนธรรมจากทางเขมรเข้ามาด้วย
ใช่ ใช่ เขมรเขาเรียกจังหวัด สุรินทร์ศรีสะเกษอะไรต่างๆเรียกว่าเขมรบน
เขมรบน
ใช่เขมรบนส่วนเขมรล่างก็คือ
ค่ะ
ประเทศเขมร
อ๋อ
ลงไปเขาจะเป็นเขมรต่ำนะครับส่วนเราจะเป็นเขมรบนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การแสดงจะประกอบไปด้วย4ชุดการแสดงนะครับ
ค่ะ
ชุดแรกเรียกว่าเรือมจรีนลินตรส
เดี๋ยวนะ
ครับ
ท่านผู้ชมอาจจะงงๆเรือมเนี่ยถ้าเกิดเป็นภาษากลางเนี่ยจะเท่ากับว่า
เรือมก็เท่ากับคำว่ารำ
รำ
หรือการแสดง
ระบำ
ใช่
คือเรือม
ใช่ครับ
ในภาษาเขมรนะคะ
ครับ จรีนนะครับจรีนหรือจเรียงก็คือการร้อง
อ่า
การร้องนะครับการขับร้อง
ค่ะ
ส่วนคำว่าลินตัวนี้เนี่ยแปลว่าการละเล่น
อ่า
ส่วนคำว่าตรดก็มาจากคำว่าตรุษนะครับ
ตรุษ
ตรุษสงกรานต์ในตรุษสงกรานต์นี้จะมีอะไรบ้างมีรำมีร้องแล้วก็มีการละเล่นอยู่ในตรุษสงกรานต์
อืม ก็คืออยู่ในหนึ่งชุดอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรียกว่าเรือมจรีนลินตรดนะครับ
ค่ะ
ส่วนชุดที่สองนะครับเรือมจับกลับ
เรือมจับกลับ
เรือมก็คือรำนะครับจับกลับก็คือลักษณะของกลับ
ค่ะ อ๋อเขาเรียกว่าอุปกรณ์ในการ
มือไม้สองชิ้น อุปกรณ์ในการรำนะครับผู้ชายจะใช้กลับยาวผู้หญิงจะใช้กลับสั้นสองมือนะครับก็จะเป็นการเคี่ยวพาราสีกันระหว่างชายหนุ่มหญิงสาวด้วยกลับ
รำค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ลักษณะลีลาท่ารำก็ สนุกสนานนะครับเป็นการเคี่ยวพาราสีกันส่วนชุดที่3นะครับเรือมตะล็อก
อ่า เรือมตะล็อก
เรือมตะล็อกนะครับ
อ่ะเคยได้ยินอันนี้เรือมตะล็อกจะเหมือนกับ กะลา
ใช่ตะล็อกคือกะลามะพร้าว
หรือว่ารำกระโปอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ใช่เซิร์กกระโป
อ่าเซิร์ฟกระโป
รำกระโป ฟ้อนกระโปได้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เราจะมาดูกันลักษณะของการรำก็คือระหว่างชายหนุ่มหญิงสาวออกมาเกี่ยวพาราสีกัน
อ่า ค่ะ
โดยเปลี่ยนอุปกรณ์จากกลับมาเป็นกระโปแทนเท่านั้นเองเพราะว่า
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะความที่คนโบราณเนี่ยเห็นอุปกรณ์ต่างๆแล้วเนี่ยก็เอามาใช้ประโยชน์เป็นภูมิปัญญานะครับก็เอามาใช้ประโยชน์ซะกะลามะพร้าวที่มันอยู่เฉยๆเนี่ยก็เอามาเป็นการละเล่นแล้วก็มีความเชื่อด้วย
อืม อ๋อ ค่ะ อืมเชื่อว่า
ว่า ผู้หญิงกับผู้ชายถ้าเอาไอ้กะลามะพร้าวที่ผ่าซีกเนี่ยมาเคาะกันให้เกิดจังหวะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมุติว่าชายหรือหญิงคู่ไหนที่ทำกะลามะพร้าวแตกคามือในระหว่างที่รำระหว่างที่เคาะเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็หมายว่าจะเป็นเนื้อคู่กัน
โอ้
นะครับ
เหรอ
ก็ลองดูว่าวันนี้จะมีกะลามะพร้าวแตกหรือเปล่า
อีกหน่อยเราถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าใครเป็นเนื้อคู่เราเนี่ยเราไปเล่นกะลากันเนาะแต่ถ้าแตกนี่คนนี้ใช่แน่ๆไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ ก็เป็นการ <laughs> ทึกทักเอานะครับ
โอเคเป็นชุดสุดท้ายของช่วงที่ 3
ชุดสุดท้ายเรือมันเรนะครับ เรือมันเร ก็คือ
เรือมันเร
ลักษณะของการที่จะเอาไม้ ปกติเขาจะเอาไม้ไผ่
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยเป็นไม้จริง เป็นไม้เนื้อแข็งเลยนะครับ
อืม
จะเอามาเคาะประกอบจังหวะลีลาท่ารำของชายหนุ่มหญิงสาวเหมือนกัน
ค่ะ เรือมันเรนี่ฉันเชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะได้เห็นเพราะว่าถ้าในภาคกลางเนี่ยเราจะเทียบกับ
กระทงไม้ราวกระทงไม้นะครับแต่ของเราเนี่ยพิเศษชุดนี้เป็นไฮไลท์เลย
ลำลาวกระทงไม้นะคะ
เราไปเล่นที่ไหน
ว่า
ท่านผู้ชมก็จะชื่นชมชุดนี้เป็นอย่างมาก
จะเป็นยังไง
ก็ลองชมดู
ต้องลองชมดูสำหรับช่วงที่3
นะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ
เยือนนคราอีสานใต้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับช่วงที่3 ด้วยค่ะ
ครับเชิญชมครับ